ตอนนี้เรากำลังเดินข้ามแม่น้ำครับ เพื่อจะไปขึ้นตึก Skydeck ด้านบนครับ ด้านบนสีทองทองตรงนู้น เดี๋ยวไปดูวิวเมือง เมลเบิร์นกันครับ ว่าจะสวยแค่ไหน ถึงด้านล่างตึกแล้วครับเมลเบิร์น Skydeck เดี๋ยวเราจะขึ้นไปซื้อตั๋วกัน แล้วก็ ไปดูด้านบนตึกกันเลย บนยอดตึกนู้น Welcome to Skydeck ตอนนี้เราซื้อตั๋วมาแล้ว ก็ ใช้สแกนขึ้นตึกได้เลย ราคาคนละประมาณ 35 เหรียญครับ ขึ้นไปชมวิวอย่างเดียว ถ้าสมมติว่าเราจะดูอย่างอื่นด้วย ดู VR ด้วยก็ จะต้องซื้อเพิ่มครับ แต่ว่าเด็กต้องอายุเกิน 8 ขวบขึ้นไป อันนี้เป็น จำลองเมืองเมลเบิร์นครับ นี่โหนี่ไง นี่ไง theater น่าดูมากเลยลูก อันนี้ซีนี่ดูไม่ได้ลูก too young ไป ห้องนี้คือ น่าเล่นมาก เสียดายที่อายุไม่ถึงครับ ตอนนี้กำลังต่อแถวขึ้นลิฟต์ครับผม ขึ้นลิฟต์แล้วครับผม ก็รอแถวไม่นานมาก โอ้ ดีเลย เราได้ขึ้นมารถเข็น2 คัน ขึ้นไปชั้น 88 ขึ้นมาด้านบนแล้วครับ อันนี้ เป็นบรรยากาศ ของตึก อ๋อ ข้างบนก็ไม่กว้างมาก แต่ว่าจะมีมุมให้นั่งดูวิวได้ ด้านนี้เป็นฝั่งทิศตะวันตกครับผม เราจะเห็นโค้งของ มหาสมุทร ที่เมืองเมลเบิร์นล้อมเอาไว้ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น แม่น้ำ ที่ผ่ากลางเมือง ด้านนี้เป็นด้านฝั่งทิศตะวันออกครับผม ก็จะ เป็นฝั่งที่ หันไปทาง ซิดนีย์ กับแคนเบอร์ราครับผม ถัดไปอีกโซนหนึ่งเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ เริ่มเห็นตัวเมืองของเมลเบิร์นแล้วครับผม เดี๋ยวเรา ไล่ย้อนกลับไปทางทิศเหนือกันครับ ฝั่งทิศเหนือของเมืองครับ ตึกหนาแน่นมาก เหนือขึ้นไปก็จะเป็นตอนกลางของประเทศออสเตรเลียนะครับ ด้านนี้ไปทางทิศตะวันตกครับ ห่างจาก Great Ocean Road ไป 82 กิโลครับ ตรงกำแพงเขาก็จะมีแปะเอาไว้ครับว่าหันไปทางทิศไหน แล้วก็จะมีแท่งเหล็กอย่างเงี้ยครับ วางไว้ให้ แล้วเขาก็จะบอกว่า ถ้าเรามองไปในรูเนี้ย เราจะเห็นอะไร อย่างตรงนี้เขาบอกว่าเป็น Australian Center of Contemporary Art แล้วก็มองเข้าไปเลย สำหรับเด็กก็อยู่อันล่าง ใครที่ไม่ได้ซื้อตั๋วพวกของเสริมขึ้นมานะครับ ของเล่นอื่นๆ พวก VR ก็มาซื้อด้านบนได้ครับ มีเคาน์เตอร์ขายตั๋วอยู่ แล้วก็ด้านบนจะมี ของให้ทานครับ ขนม มีไอศครีม มีร้านกาแฟอยู่ด้านบน ด้านนี้เป็น VR แพงครับ จะให้ใส่แว่น VR แล้วก็ห้อยตัว แล้วเราจะเหมือนแบบ ลอยอยู่กลางอากาศ ถัดมาอีกก็เป็น ร้านกาแฟครับ เป็นบาร์เล็กๆ ขายกาแฟ แล้วก็เบเกอรี่พาย อันนี้เป็นทางออกไป terrace ด้านนอกครับ กำลังออกไปรับลม ด้านนอก โอ้ ลมเย็นมากด้านนี้ครับ นอก นี่บรรยากาศจาก terrace ด้านนอกครับ ของที่นี่อย่างหนึ่งนะครับ คือกระจกเขาติดเป็นแบบฟิล์มประหลอด แล้วมันมืดมาก เวลาเราถ่ายรูป มันจะสะท้อนแสงครับ เห็นเงา แล้วก็ ถ่ายภาพไม่ค่อยชัดเลย จะมีแค่บางโซนเท่านั้นนะครับ ที่เป็นกระจกใส แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกระจกทึบ นะครับ บรรยากาศคือ มันจะทึบประมาณนี้ แล้วก็มีแสงสะท้อนเยอะมาก ถ่ายรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มีสอนวิธีถ่ายรูปด้วยนะครับ ให้ ทำเป็นเลนส์วาย แล้วก็โฟกัส ไปที่จุดที่เราจะถ่ายครับ ให้ปิดแฟลชแล้วก็เปิด night mode แทนครับ หลังจากนั้นก็ ถ่ายได้เลย มีตู้จดหมายให้ส่งไปรษณีย์ด้วยนะครับ Australian Highest Post Box ส่งโปสการ์ดได้จากที่นี่เลย ไปแล้วครับ ข้างบนก็สวยดีนะ อยู่ที่ชั้น 88 ครับ จริงๆ ชื่อตึกเขาเขียนว่าตึก Eureka Tower แต่ส่วนด้านบนเป็น Skydeck ครับ
Friday, that's
Yes.
my pen day, Spider Day.
Spider Day มาเลยอันนี้เขาเขียนว่า Melbourne Skydeck แล้วก็ Eureka 89
หูอื้อมากเลยลูกเป็นไหมครับ
ลิฟต์เร็วมาก เนี่ยแป๊บเดียวเองอ่ะ
โอ้ยหูอื้อ
โอ้ จะถึงแล้ว
I like feel sick.
ที่นี่จะแตกเรื่องอะไรสีดำๆนะ
ถึงแล้วครับ ก็เหมือนกันทุกที่ครับ Exit ผ่าน Gift Shop แต่นี้อันนี้ Gift Shop เล็กมากเลยครับ ด้านในก็มีของขายครับ ของเกี่ยวกับตึกนี้ครับ ของเป็นโลโก้ Skydeck เสื้อกระป๋องน้ำแก้ว กระป๋องปากกาหมวก แล้วก็แค่นั้นครับ ลาไปก่อนที่เมลเบิร์น Skydeck ครับผม
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family is the show.
ใช่เหรอลูก
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family.
เย้